นี่คือบทรีวิวเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ Zetor Forterra 2026 ที่ออกแบบมาสำหรับการเกษตรยุคใหม่ โดยผสมผสานความทนทานแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรที่ต้องการกำลัง ความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบายในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรีวิวแบบครบถ้วน ทั้งสเปคคุณสมบัติการใช้งานจริงในภาคสนาม และราคาจำหน่ายใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ใหม่ หรือแค่อยากรู้ว่ารุ่นนี้มีอะไรดี ควรรับชมจนจบ เริ่มจากเครื่องยนต์ Zetor Forterra 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบ 4 สูบความจุประมาณ 4.1 ลิตรให้กำลังประมาณ 150-170 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและภูมิภาค เครื่องยนต์นี้มีแรงบิดสูงในรอบต่ำ ทำให้สามารถใช้งานหนักได้ดีเช่นไถพรวนลากจูงและงานภาคสนามทั่วไปเครื่องยนต์ยังผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Stage V ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยังประหยัดน้ำมันอีกด้วย ระบบเกียร์ถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ โดย Forterra 2026 มาพร้อมระบบเกียร์ 30 หรือ 40 สปีดแล้วแต่รุ่นมีทั้งช่วงเกียร์ปกติและเกียร์คลาน พร้อมระบบ Power Shuttle ที่ช่วยให้เปลี่ยนทิศทางเดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องใช้คลัตช์เพิ่มความสะดวกในการทำงานและระบบไฮดรอลิกสำหรับควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและแม่นยำ ระบบไฮดรอลิกของ Forterra 2026 รองรับการใช้งานหนักโดยสามารถยกน้ำหนักได้ถึง 8,500 กิโลกรัมที่แขนยกด้านหลังสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์หลากหลาย เช่นผานไถเครื่องพรวนเครื่องหว่านและรถพ่วงระบบควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้การยกและลดอุปกรณ์ทำได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีช่องต่อไฮดรอลิกด้านหลังหลายช่องสำหรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ระบบ PTO Power Take Off ของรุ่นนี้ให้ความยืดหยุ่นด้วยรอบที่เลือกได้หลายแบบ ได้แก่ 540 540e และ 1,000 รอบต่อนาทีควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าไฮดรอลิกช่วยให้เปิดปิด PTO ได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยลดความเสี่ยงต่ออุปกรณ์พ่วง ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง พร้อมกระจกโดยรอบเพื่อการมองเห็นที่ดี มีระบบปรับอากาศเบาะนั่งสามารถปรับระดับได้หลายแบบ และแดชบอร์ดดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญเช่น อัตราการใช้น้ำมันสถานะ PTO และแจ้งเตือนการบำรุงรักษาเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารถูกลดลงอย่างดีเยี่ยม ทำให้ทำงานได้นานโดยไม่เหนื่อยล้า ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่ายและสะดวก ด้านโครงสร้าง Forterra 2026 มีแชสซีแข็งแรงพร้อมเพลาหน้าทนทานเหมาะสำหรับสภาพงานที่สมบุกสมบัน มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD และระบบบล็อก differential เพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะในพื้นที่เปียกหรือขรุขระ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการระบบเกษตรอัจฉริยะ Forterra 2026 รองรับเทคโนโลยี GPS และการจัดการฟาร์มแบบแม่นยำ เช่นการทำแผนที่แปลงการควบคุมอุปกรณ์และการเก็บข้อมูลซึ่งเหมาะสำหรับฟาร์มขนาดใหญ่ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED รอบคันทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้สามารถทำงานในเวลากลางคืนได้สะดวก พร้อมช่องต่อไฟ 12V และพอร์ต USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์เสริมต่างๆ ด้านการบำรุงรักษา Forterra 2026 ออกแบบให้เข้าถึงจุดบำรุงรักษาง่าย ฝาเครื่องยนต์เปิดได้กว้างด้วยระบบโช้คทำให้การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือไส้กรองทำได้เร็ว ลดเวลาหยุดทำงานและต้นทุนซ่อมบำรุง เรื่องความปลอดภัยก็ให้ความสำคัญอย่างมาก ด้วยโครงสร้างห้องโดยสารที่แข็งแรง มีเข็มขัดนิรภัยระบบเบรกที่ทันสมัยทั้งเบรกไฮดรอลิกและเบรกอากาศในบางรุ่น พร้อมระบบตัด PTO อัตโนมัติและสัญญาณเตือนเมื่อมีปัญหาต่างๆ ถังน้ำมันมีขนาดใหญ่ประมาณ 180-200 ลิตรแล้วแต่รุ่นย่อยทำให้สามารถทำงานได้นานโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย เครื่องยนต์ที่ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำช่วยประหยัดน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพ ราคาของ Zetor Forterra 2026 อยู่ที่ประมาณ 85,000 ถึง 95,000 ดอลลาร์แล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความทนทานและเทคโนโลยีที่ได้รับ สรุปแล้ว Zetor Forterra 2026 เป็นรถแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์งานเกษตรทั้งในด้านพลังงาน การใช้งานที่หลากหลายและความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เหมาะกับทั้งเกษตรกรรายย่อยที่ต้องการเครื่องจักรเชื่อถือได้ และผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ต้องการเครื่องมือทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ เทคโนโลยีการเกษตรและอุปกรณ์ฟาร์มต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วย นี่คือ Drive Vision ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถแทรกเตอร์แบบละเอียด ความรู้ด้านอุปกรณ์เกษตรและนวัตกรรมฟาร์มสมัยใหม่รับชมต่อไปและทำเกษตรให้ฉลาดขึ้นเสมอ